มองไปทั่วๆผู้โดยสาร มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ มีฝรั่ง มีคนจีน เขาคงไปหาที่เที่ยวกันนะครับ ก็มีครอบครัวคนไทย มีหนุ่ม มีสาว ลูกเล็กเด็กแดง ทุกคนก็มีเป้าหมายหมดแหละ บางคนก็คงจะไปดูหนัง บางคนก็จะไปกินข้าว บางคนก็จะไปช้อปปิ้ง ผมนั่งนึกดูว่าทุกๆคนที่เดินทางอยู่เนี่ย ใครก็จะรู้บ้างว่ามีเรื่องราวกับท่าเรือน้ำลึก เรื่องราวที่ชุมชนผู้คนที่อยู่กัน แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะคนจำนวนมากๆในโลกเราเนี่ยเขามีเรื่องราวส่วนตัวเยอะอยู่แล้ว มีภาระมีหน้าที่มีจุดหมายปลายทาง เพราะฉะนั้นงานนี้ก็เป็นงานที่ยากทีเดียวแหละ ที่เราจะทำให้เรื่องราวที่มันสำคัญ ได้รับการเผยแพร่ให้ผู้คนให้ความสนใจ แล้วก็ตระหนักแล้วก็ลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นโจทย์นี้จะต้องหวังพึ่งพวกเราทุกคนที่มุ่งมั่นแล้วก็เดินทางกันมาที่นี่กัน ผมเคยไปประเทศซาอุดีอาระเบีย ซาอุดีมันเป็นประเทศที่ร่ำรวยมาก มีน้ำมันอยู่ใต้แผ่นดินเขาเยอะเลย เวลาเราพูดถึงคนซาอุเราก็นึกว่ากระเป๋าหนักมากเลย ผมเคยรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาทำงานขุดเจาะหาน้ำบาดาล คือน้ำดื่ม ระหว่างน้ำมันกับน้ำดื่มเนี่ยกับการมีชีวิตอยู่เนี่ยน้ำดื่มย่อมย่อมสำคัญกว่าอยู่แล้วนะ พออยู่กลางทะเลทรายมีน้ำมันให้ดื่มแล้วก็ดื่มไม่ได้แล้วก็ตาย เราต้องการน้ำดื่ม ไอ้คนที่ทำหน้าที่ขุดเจาะน้ำบาดาลเนี่ยเขาก็เสาะไปหาไปทั่วแผ่นดินผืนทรายเลยนะครับ ขุดขุดขุดหลายตารางกิโลเมตร ทำงานอยู่เป็นเดือนลงทุนมหาศาล เสร็จแล้วดันขุดเจอน้ำมัน ร้องไห้เลย คือไม่ได้ร้องไห้ดีใจนะครับ เสียใจมาก เพราะพอเจอน้ำมันปั๊บเนี่ย เขาจะถูกยึด รัฐบาลจะเข้ามายึดว่า อ๋อ เจอบ่อน้ำมัน เขาเอาน้ำมันไป ไอ้ที่ลงทุนมาเป็นเดือนเนี่ย ขุดน้ำเปล่าเนี่ย สูญหายเสียหายลงทุนไปมากมายก็ขาดทุน แต่นี่ก็ยังดีถ้าเจอกลางทะเลทราย แต่ถ้าไปขุดเจอกลางหมู่บ้าน ซึ่งมีผู้คนอยู่อาศัยเนี่ย แทนที่คนในหมู่บ้านจะดีใจนะ คนในหมู่บ้านร้องไห้เหมือนกัน เพราะว่ารัฐก็จะเข้ามาเอาน้ำมันไป แล้วก็ต้องโยกย้ายคนเหล่านี้ออกจากพื้นที่ไป สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยอย่างซาอุดีอาระเบียเนี่ย เราได้ยินชื่อแต่ว่าเจ้าชายซาอุ มีบ้านพักอยู่บนเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด นั่นอยู่ไม่กี่คนเองครับ คนซาอุจำนวนไม่น้อยเนี่ยยากจน แต่มันยังแตกต่างกับที่ปากบารานะ ปากบาราเนี่ยเขาอยู่สบายอยู่แล้วนะ ชุมชนคนที่นั่นเนี่ยเขาอยู่กันมาเป็นร้อยปีเป็นพันปี บางพื้นที่นี่เย็นๆเขาออกไปแป๊บเดียวก็ได้ข้าวได้ปลาได้อาหารได้หอยอะไรมารับประทานกินกัน แล้ววันหนึ่งมันอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันทำให้ผมนึกขึ้นว่าเราตระหนักกันไหมเอ่ยว่าโลกของเรานี่ใกล้จุดจบแล้วนะ สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยประชากรประเทศไทยมีประมาณ ยี่สิบ ล้านคน ทรัพยากรมีเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มป่าเต็มแม่น้ำเลย แต่คนสมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่ย่าตายายผมเนี่ยเขาประหยัดแสนจะประหยัด เขาประหยัดมากเลย ไม่น่าเชื่อ แต่มาคนวันนี้ เรามีตั้งเจ็ดสิบล้านคน คนทั้งโลกก็ เจ็ดพัน ล้านคน ทรัพยากรก็ล่อยหลออย่างมาก แต่ความประหยัดกลับกลายเป็นสิ่งที่น่าหัวเราะ น่าหัวหัวเราะเยาะ เราทำประหยัดเนี่ยเราถูกเด็กรุ่นใหม่ลูกหลานมันหัวเราะเอาว่า พ่องี่เง่าเปล่า จะประหยัดอะไรขนาดนั้น แต่เรางงไงว่าสมัยเราของเยอะเรายังประหยัดเลย แต่สมัยนี้ของน้อย ผมก็เลยนึกว่านี่อาจจะเป็น วันสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่าเนี่ย นี่คือวันสุดท้าย ของสายน้ำหยดสุดท้าย คือวันสุดท้ายของหยาดเหงื่อและน้ำตา นี่คือวันสุดท้ายที่สายโลหิตหลั่งไหล เป็นวันสุดท้ายที่น่าเวทนา สิ้นสุดกันสักทีทั้งความดีความเลวความชั่วช้า ทั้งภาพลวงตาและความไม่เท่าเทียม นี่คือวันสุดท้ายเพราะนี่คือวันสุดท้าย เป็นวันสุดท้ายที่น่าเวทนา ภาระอันหนักหนา หาใครช่วยแบกหามได้แต่แงนหน้าถามฟ้า คำสั่งจากแดนสวรรค์แข่งขันดุจเข็นฆ่า ก้าวข้ามหัวใครมา ฉันจึงมาหา ที่มาของสายน้ำสายน้ำแห่งความหมาย ต่อสู้อย่างอดทน ดิ้นรนจนแทบตาย ยังฉันยังไม่พบสิ่งใด เปลื้องเสื้อผ้าออกดูตัวเองสิ้นเสียงสรรเสริญหยุดเดินแล้วหรือ จริงมีจริงความหมายสายน้ำแต่จำจงจำสายน้ำความหมายอยู่ไกลแสนไกลมีเพียงสายใยหัวใจความรักทักประสานจึงถึงที่หมาย ฉันจึงมาหา ที่มาของสายน้ำสายน้ำเป็นของใคร น้ำตาทะเลมันเค็มจนขม แมวไม่กินปลาหมาไล่กัดคน น้ำตาทะเลยิ่งเค็มยิ่งขม น้ำตาทะเลไหลจากในตาคน คนปากบารา ที่มา ร่วมกันวันนี้เพราะมีเรื่องราวจะฟ้อง บอกพี่น้องฝูงชน ทุกคนโปรดฟังด้วยใจ เหตุอันใด ผลอันใด นึกใจอยากได้สิ่งนี้ อยากจะมีท่าเรืออยากจะถมทะเล ทะเลที่ปากบารา น้ำตาทะเลมันเค็มจนขม แมวไม่กินปลาหมาไล่กัดคน น้ำตาทะเลยิ่งเค็มยิ่งขม ทะเลน้ำตาไหลจากในตาคน คนปากบารา น้ำตา ที่ไหลจากตา น้ำตาคนปากบารา น้ำปลา ที่หมักจากปลาฝูงปลาที่ปากบารา น้ำชา พี่ป้านาอานั่งดื่มน้ำชาที่ปากบาราน้ำชากลับเค็มน้ำปลายิ่งขมน้ำตาทะเลที่ปากบารา น้ำตาทะเลยิ่งเค็มยิ่งขม แมวไม่กินปลาหมาไล่กัด คน ใครเป็นหมาใครเป็นคนใครเป็นแมวเราก็ต้องช่วยกันขบคิดวันนี้ก็เลยนำเรื่องราวนี้มาฟ้องพวกเรากันและอยากให้พวกเราช่วยกันฟ้องต่อๆไปว่า ไม่ใช่ชีวิตบนรถไฟฟ้าเท่านั้นไม่ใช่ชีวิต บนเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นไม่ใช่ชีวิตบนโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดเท่านั้น ชีวิตตามริมแม่น้ำไม่ว่าจะแม่น้ำมูล ชี หรือแม้แต่ริมเจ้าพระยา ชีวิตก็ล้วนเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยเหลือแต่พวกเรานี่แหละที่จะช่วยทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันไปในทิศทางที่ มันคงไม่มีอะไรที่แบบว่าอยู่ยั้งยืนยงกันนะแต่อย่างน้อยช่วยกันทำให้มันอยู่นานที่สุดเท่าที่อยู่นานได้ผมอยากเล่าเรื่องที่บ้านผมบ้าง ที่ผมเล่นแบบนี้ เพื่อจะบอกว่ากำลังสับสนอยู่ สับสนงงว่าเอ๊ะชีวิตเราควรจะยังไงดี จะเจริญรอยตามเดินตามทางทุนนิยม หรือว่าย้อนกลับมาขบคิด ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมทำเพื่อส่วนรวม ก็เลยงงชีวิตตัวเองเหมือนเสียงกีตาร์เนี่ย ยังไงดีวะ ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อส่วนรวม ก็ไม่รู้ที่ไหนถูกที่ไหนผิดยังไงถูกยังไงผิดแต่ได้ยินพระท่านสอนไว้ว่าชีวิตนั้นมีแค่เกิด แก่ เจ็บ และก็ตาย แล้วพระจะสอนอีกว่าชีวิตนั้นมันไม่จริงแท้ไม่แน่นอน เห็นนิดหนึ่งใช่ไหม วันนี้มีความสุขอยู่ดีๆ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีความทุกข์ วันนี้ประสบความสำเร็จ พรุ่งนี้ก็อาจจะล้มเหลวนะ วันนี้โชคดี พรุ่งนี้ก็อาจจะโชคร้าย ตอนนี้คุณมีลาภยศสรรเสริญสรรเสริญร่ำรวยมีตำแหน่งหน้าที่ใครจะไปรู้พรุ่งนี้อาจจะพบกับภัยพิบัติและความสูญเสีย แต่ตราบใดที่สัตว์โลกยังมีลมหายใจอยู่ สัญชาตญาณ จะผลักดันให้เราลุกขึ้นยืน สู้และก้าวเดินต่อไป ขออภัยครับมันเพี้ยนนะครับ อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน สายฝนบนฟากฟ้า โหมกระหน่ำตกไหลลงมาบนแผ่นดินก่อให้เกิดแม่น้ำลำธาร แม่น้ำสายสำคัญของสยามประเทศ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสายสำคัญของสยามประเทศ แม่น้ำป่าสัก อีกสายหนึ่งสำคัญไม่แพ้กัน แม่น้ำลพบุรี ทั้งสามสายมันไหล ไหลมารวมกัน ก่อให้เกิดแผ่นดินผืนหนึ่ง สวยงามอุดมสมบูรณ์มาก เป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์กลางของอำนาจ ได้กลายเป็นเมืองหลวงของสยามประเทศอยู่นานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี แผ่นดินผืนนี้ชื่อว่าอะไร แผ่นดินที่มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบเจ้าพระยาป่าสักและก็ลพบุรี เป็นเมืองหลวงไทยอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีตอบไม่ได้เหรอ อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจยังอาวรณ์ อยุธยา สม เป็นเมืองทอง ของพี่น้องเผ่าพงใน อยุธยา ถูกข้าศึกรุกราน หรือราวชานมาจากข้างใน อยุธยา ฟังดู เหมือนยิ่งใหญ่ คุณเคยได้ยินไหม อยุธยา ยังไม่สิ้นคนดี แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน จะถามใคร ลองถามคุณดู ที่ไหนฮะ ไม่รู้ ไม่เคยไป อยุธยา ตัวผมเอง เกิดและโตขึ้นมา ริมซ้ายเจ้าพระยา ตัวผมเอง เรียนรู้ได้ฟังเรื่องราว จากซากวัด ซากอิฐเก่า วังโบราณ ภูมิใจไหมกับเท่าทานอย่าหาวสิน้อง ผมตอบไม่ถูก ผมเกิดไม่ทัน อยุธยา อ๋อประวัติศาสตร์มันไม่หนุกใช่ไหมเลยหาว งั้นเอาปัจจุบันเลยแล้วกัน ที่เห็นและเคยเป็นอยู่ น่าอยู่มากอยุธยาอยู่สบาย น้ำใสและมีเรือพาย คันไทยใช้ลากด้วยควาย ด้วยควายเคยเห็นควายไหม เคยเห็นนะ คนกับควาย อยู่กันอย่างสบาย โดดน้ำต้องเจอปลาตอดเชื่อเปล่า ไปยืนริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยโดดตูมไปชนกับปลาเลย จริงๆโดดน้ำต้องเจอปลาตอดให้ทายดิตอดที่ไหน มันตอดสะดือ จับกุ้งจับปลาด้วยมือ หากินกันด้วยสองมือความที่กุ้งหอยปูปลามันชุกคุมชุกชุมเนี่ย แม่ผมอยู่ที่นอกชานบ้านพ่อผมแค่ตะโกน ยายนับแม่ผมชื่อไซนับ ยายนับ ทำข้าวต้มกุ้ง ยังไม่มีกุ้งเลยแต่แม่ผมก็จุดเตาตั้งข้าวไปแล้วพ่อผมก็ลงไปที่คลองเมืองผ้าขาวม้าตัวเดียวเองห้านาทีหกนาทีประมาณหกนาทีพ่อผมกลับมาพร้อมกับกุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆมาสองมือเต็มๆเลย เดินขึ้นบันไดบ้านมาแบบภูมิใจมากอะแต่มาถึงก็ต้มกุ้งเสร็จแล้ว เอาพ่อผมเอายายหนับแกเอากุ้งที่ไหนล่ะ บอกฉันก็ไม่รู้พอฉันตั้งหม้อข้าวปั๊บกุ้งมันก็ไต่มาเองเลยไต่บันไดลงมาแล้วก็มาเกาะขอบหม้อแล้วก็ฉีกเปลือกตัวเองออกแล้วพุ่งหลาลงไปเลย ผม โดดน้ำต้องเจอปลาตอด ต้องตอดสะดือ จับกุ้งจับปลาด้วยมือ หากินกันด้วยสองมือ ด้วยสองมือ สบายมาก อยู่กันอย่างสบาย ผมชอบฤดูน้ำหลาก สนุกจะตายคนกรุงเทพกลัวน้ำหลาก ไม่เคยเห็นมั้งก๋วยเตี๋ยวเรือมาที่หัวบันได วิธีการกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบ้านผมนะคือรอฤดูน้ำหลากอย่างเดียวคำว่านะ คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยมีสี่ฤดูนะ ครูภูมิศาสตร์เนี่ยสอนผิดมาตลอดว่ามีสามฤดูว่ามีฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนใช่ไหมแต่ในชีวิตเป็นจริงเนี่ย หลังจากฤดูฝนผ่านไปแล้วมันจะมีฤดูน้ำหลากอีกเขาเรียกว่าหน้าฝนหน้าน้ำคำว่าหน้าน้ำคือฤดูกาลแห่งหนึ่งอย่างหนึ่งเรามีสี่ฤดูกาลนะมีหน้าฝนหน้าน้ำหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อน หน้าน้ำหลากเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากเพราะว่าเขาจะพายมาจอดที่หัวกระไดบ้านเลย แล้วเราที่เป็นเด็กเนี่ยนะวิธีการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ที่ควรจะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยนะถ้าใครเคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่นะ ต้องเขียนไว้ว่าการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้องตามมาตรา สี่สิบสี่ คืออย่างนี้ เมื่อก๋วยเตี๋ยวเรือมาจอดที่หัวบันไดบ้านเราเด็กที่อายุยังไม่ถึงสิบห้าผู้ชายยังไม่มี เอ่อเขาเรียกขนเพชร ผู้หญิงยังไม่มีประจำเดือน คือเป็นเด็กบริสุทธิ์ให้แก้ผ้าแล้วก็วิ่ง แล้วก็โดดข้ามเรือลงเลยเรือที่จอดอยู่ในน้ำใช่ไหมเราต้องเดินโดดเหินข้ามเรือลงน้ำไปตุ้ม พอเราลงน้ำปั๊บคลื่นเนี่ยมันจะมาทำให้เรือเนี่ยถูกไหมเรือโดนคลื่นก็โยกไปโยกมา เรือก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็จะมีหม้อน้ำซุปยังไง หม้อน้ำซุปเนี่ยก็จะมีกระดูกเนื้อกระดูกวัวแล้วก็ใส่น้ำซุปแล้วเวลาที่เรือเป็นคลื่นเนี่ยเรือมันโยกเยกเงี้ยมันทำให้น้ำซุปเนี่ยมัน blending ให้น้ำซุปมันคลุกเคล้ากับกระดูก รสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือจึงจะเป็นเช่นนั้นซึ่งมันจะไม่เป็นเลยไม่ว่าคุณจะใช้อะไรคนมันมีวิธีเดียวคือต้องให้สาวบริสุทธิ์กับหนุ่มบริสุทธิ์โดดน้ำข้ามเรือแล้วก็ให้เรือมันโยกแบบนี้จึงจะได้รสชาติไอ้ไวน์ฝรั่งเศสที่ชอบคุยอย่างนั้นอย่างนี้ว่าจะต้อง ภูมิอากาศผ่านเทือกเขาแอลป์มาเพื่อให้องุ่นพันธุ์นี้ มันยังไม่เท่ากับต้องให้หนุ่มบริสุทธิ์สาวบริสุทธิ์โดดข้ามเรือ นั่นก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเรา แล้วเราก็ต้องดำน้ำลอดใต้ท้องเรืออีกนะ มาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงกาบเรือแล้วจึงสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือกินได้ เอาบะหมี่น้ำเส้นเอาเส้นบะหมี่น้ำลูกชิ้นเนื้อเปื่อยแม่ค้าก็จะชงทำก๋วยเตี๋ยวอยู่บนเรือตะกร้อทำให้แล้วก็ยื่นให้เราเราต้องลอยคออยู่ในน้ำโดยมือหนึ่งถือถ้วยไว้อีกมือหนึ่งถือตะเกียบไว้แล้วใช้เท้ากระตุกน้ำให้ตัวลอยอยู่ ว่ายไปกินไปว่ายไปกินไป ต้องแบบนี้ครับ ผมชอบฤดูน้ำหลาก สนุกจะตาย ก๋วยเตี๋ยวเรือที่หัวบันได ลอยคอถือถ้วยเอาไว้ ไม่ยากใช่ไหม ผมทำได้นะโถง่ายจะตาย อยู่อยุธยาอยุธยาอยู่ง่ายอยู่สบาย มันอยู่สบายมาประมาณหกร้อยปีจนกระทั่งกรมชลประทานเขาดำริที่จะสร้างเขื่อนชัยนาท เหมือนที่เขากำลังจะสร้างเนี่ยท่าเรือน้ำลึกที่ปากบาลาเนี่ยถ้าเขาสร้างนะอีก สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้าจะมีเด็กอย่างผมเนี่ยเกิดขึ้นมาคนแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งปากบาลาเคยน่าอยู่อย่างไรหลังจากมีท่าเรือน้ำลึกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมองไปไม่เห็นเกาะหลีเป๊ะแล้วมองไปไม่เห็นเกาะตะลุเตาแล้วเพราะมันจะมีกองทัพเรือสินค้ามาขวางตรงกลางอยู่คุณมองไปคุณจะไม่เห็นวิวทิวทัศน์อีกต่อไปแต่นั้นไม่สำคัญที่สำคัญคือกลัวว่าทำเสร็จแล้วจะไม่มีเรือมาเดี๋ยว เหมือนอยุธยา พอสร้างเขื่อนชัยนาทเสร็จปั๊บผู้ใหญ่ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้น้ำมีเจ้าของเสร็จแล้ว สมัยก่อนฝนตกมาก็เทวดาส่งให้มาใช่ไหม ลงมาในแม่น้ำลำคลองมันจะขึ้นมันจะลงเทวดากำหนดหมดแต่ทุกวันนี้หลังจากมีเขื่อนชัยนาทกรมชลเป็นคนกำหนดว่าน้ำจะขึ้นน้ำจะลงชาวบ้านก็เลยเดือดร้อน ชาวบ้านที่เคยพึ่งพาชีวิตแบบที่เล่ามาเมื่อกี้หลายท่อนนะที่ว่ามันอยู่สบายยังไงก๋วยเตี๋ยวลูกก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊งหมด เพราะไม่มีแม่น้ำให้พายเรือไปขายก๋วยเตี๋ยว คนเลยก็เลยเลิกพึ่งพาแม่น้ำ หันหลังให้แม่น้ำ เจ็บปวดนะ คนเคยพึ่งพาแม่น้ำเหมือนเป็นคนรักกันนะแล้วอยู่มาวันหนึ่งหันหลังให้แม่น้ำแล้วหันหน้าหาถนน มาดูซิพอถนนมาใหม่แล้วมันให้อะไรชาวบ้านบ้าง สุดท้ายพวกเราต้องหลอกตัวเอง ว่าเคยยิ่งใหญ่ สุดท้ายพวกเราต้องปลอบตัวเอง ว่าหลับสบาย แต่ความจริงเราหลับเพราะเมายา ลูกชาวนาไปอยู่ในโรงงานคนเรือไม่อยากจะพายเรือก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นรถไปอยู่อาคาร อันธพาลโลดเครื่องเข้าครองเมืองไอ้ปีไอ้ปอยแบงค์มันรุ่งเรืองแต่สุดท้ ยมันก็ตายมันถูกเก็บนอนตายอยู่ใต้สะพานมองดูวัดดูวังดูเจดีย์เหมือนไม่มีเห็นแต่เสาส่งสัญญาณเสา เอ ไอ เอส เสาทรูบางวัดบางวาหมดเลย เสาส่งสัญญาณวิทยุชุมชนมีมากเหลือโฆษณาชวนเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์วัดนี้เก่ง วัดนี้ดัง วัดนี้มีของขลังอลังการโฆษณาโฆษณาหันไปทางไหนก็เจอแต่โฆษณา โฆษณาโฆษณาพวกเราบ้าโฆษณากันไปทั้งบางจะปิดเทอมกีฬาสี ทอดกฐินจะกินจะยืนเดิน ป้อมตำรวจข้างทางสร้างไม่ได้เอะอะอะไรต้องขอเงินโฆษณา อยากฝากขอร้องความช่วยเหลือพวกเราช่วยปลดปล่อยอยุธยาไอ้ต้นจะลุกหน่อยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาปลดปล่อยอยุธยามีคุณซีดกับบางคนชำนิสองคนเองที่ลุกขึ้นยืน ดีแล้ว ไม่มีใครลุกขึ้นยืนเพราะยืนแล้วเมื่อยขา อยุธยา คันไทยไม่มีควายผูก น้ำไหลแต่ปลาไม่อยู่ อยุธยา คันไทยไม่มีควายผูก น้ำไหลแต่ปลาไม่อยู่ อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจพี่ยังอาวรณ์ อยุธยา โปรดอย่าได้ปล่อยให้ชุมชนอันสงบสบายดุจสวงสวรรค์อย่าง Pakbara Paradiso เนี่ย ต้องกลายเป็นนิคมอุตสาหกรรมเหมือนบ้านเกิดเมืองนอนผมนะ ได้ช่วยกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ